ต่างคนเข้าใจ ต่างก็เรียนรู้ทุกอย่างเรื่องสองเราแค่มองสายตาก็พอรู้ใจมีเธอมีฉัน ก็เป็นความหมายให้ใจผูกพัน ให้เรารักกัน ทุกๆนาที เอ้าเงียบได้ไงเสียงหน่อยแล้ว ขอบคุณครับ ข้างหลังด้วยนะครับผม มา สิ่งเดียวที่มี นั่นก็คือรักยิ่งใหญ่ที่ให้เธอแต่วันนี้เราไม่ควรพบกันเพราะฉัน ไม่ดี เหตุการณ์วันนั้น ต่างจากวันนี้ แล้วเรารู้ดี ว่าต้องทำใจเอาพร้อมกันแล้วต่างคนต่าง เอาข้างนี้แล้ว รักที่ให้กันเหมือนโดนกันขวางทางไปอย่าเลยอย่ารู้ว่าฉันขาดเธอจะเป็นอย่างไร ให้รู้ไว้ ว่าโลกทั้งใบ จะให้เธอคนเดียวเอาเยี่ยมมาก ขอบคุณครับข้างนี้ว่างแล้ว ขอบคุณครับ เดี๋ยวเรามาช่วยกันร้องดังๆเลยนะ เอานะเอานะ เหตุการณ์วันนั้น ต่างจากวันนี้ แล้วเรารู้ดี ว่าต้องทำใจเอาแล้ว ต่าง รักที่ให้กันเหมือนโดนกันขวางทางไปอย่าเลยอย่ารู้ว่าฉันขาดเธอจะเป็นอย่างไร ให้รู้ไว้ ว่าโลกทั้งใบ จะให้เธอคนเดียวต่างคนต่างพูดไม่ออกได้แต่มองตา เท่านั้น รักที่ให้กันเหมือนโดนกันขวางทางไปอย่าเลยอย่ารู้ว่าฉันขาดเธอจะเป็นอย่างไร ให้รู้ไว้ ว่าโลกทั้งใบ เอาแล้วเสียงแล้ว เอาดังกว่านี้อีกแล้ว เอาข้างนี้ด้วยแล้วจะให้เธอ คนเดียว ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โหดีใจมากนะฮะได้กลับมาเจอกันอีกนะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอ สวัสดีกับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับสวัสดีครับ วันนี้ทุกคนมาพร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับก็รู้กันอยู่แล้วว่าเรามาทำอะไรกัน นะครับถ้าให้ผมพูดถึงเทปผีซีดีเถื่อนเนี่ยผมบอกได้เลยว่าผมสู้คนเดียวเนี่ย ไม่ชนะอยู่แล้วนะครับคนอย่างผมเนี่ยต้องหาพวก ก็พวกเรานี่แหละต้องมาช่วยผมสู้อ้าวถ้าคนไหนจะช่วยผมสู้เนี่ยส่งเสียงหน่อยแล้ว เยี่ยม แม่คนเดียวสู้ไม่ได้เราเล่นพวกอยู่แล้วนะครับผมเชื่อนะครับว่าวันหนึ่งนะครับเทปผีนะครับซีดีเถื่อนเนี่ย จะต้องหมดไปจากแผ่นดินของเรานะครับผมหวังว่าอย่างนั้นถ้าพวกเราช่วยกันขอบคุณครับ